บรรยากาศนะครับวันนี้นะครับที่วัดละหารนะครับลอยกระทงนะครับ 19 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 2 ทุ่มกว่าวัดไม่ได้จัดงานอะไรนะครับ มีให้ลอยกระทงอย่างเดียวก็ตรงนี้ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นร้านขายอาหารทั่วไป ที่มา ตั้งขายนั่นเองนะครับ คืนนี้ป๊าอยากเที่ยวนะครับ ป๊าอยากออกนะครับส่วนลูกไม่อยากออกแต่ก็มาด้วยก็ได้นะครับ เดินชมบรรยากาศอันนี้ก็เป็นทั่วๆไปไม่ใช่ของเทศบาลจัดนะครับ เมื่อกี้ที่เทศบาลจัดเนี่ยมันอยู่ตรงศาลาริมคลองนะเปิดเพลงเต้นเย้ยวเย้ยวเย้ยวไม่มีอะไรเลยนะนั้น นะครับ ป้าวันนี้เรากำลังไปไหนครับ
ไปมาที่วัดละหารมาดูเขาลอยกระทงจัดงานลอยกระทงกัน
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศตอนนี้
ก็เป็นชาวบ้านมากันเองไม่ได้จัดอะไรใหญ่โต
ป้ายไกลๆนั่นนะครับ เขียนว่า ขอเชิญบูชากระทง บูชากระทงกับทางวัดละหาร เดี๋ยวนี้คำว่า กระทงใช้คำว่าบูชากันเลยนะฮะ อะไรนะบูชาเหรอ
มันเข้าใจว่าขายกระทงหรือเปล่าหรือ
บูชากระทง
ว่ามีกระทงแล้วให้ ใส่ปัจจัยทำบุญอะไร
อ๋อ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ที่อยู่ในตลาดกันทั้งนั้นนะครับ มา วัดไม่มีงานก็มี อันนี้นะครับจุดคัดกรองทางเข้านะครับ มีพสยืนให้บริการ อยู่นะครับ จะมีพ่นไอน้ำนะครับ แอลกอฮอล์หรือเปล่า ตรงนี้นะครับแล้วกด แอลกอฮอล์นะครับ วัดอุณหภูมินะครับ อ้าวป้าเราไปไหนแล้วล่ะ ป้าก็อยู่ตรงนั้นนะครับเดินช้าหน่อยนะต่อแถวกันเข้ามานะครับจากที่ มีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อพรมนะครับ แล้วก็ มี จุดกดแอลกอฮอล์ล้างมือต่อ แล้วก็ วัดอุณหภูมินะครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อใบละ30 บาทมีกระทงจากทางวัดจริงๆด้วยครับคงหมดไปแล้ว
อืม
บูชากระทงนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับทำบุญ บริจาคนะครับ ไม่มีงานหมายถึงว่าไม่มีงานแบบ ทำกระทงมาน่าจะไม่มีการทำกระทงสวยๆใหญ่ๆของแต่ละโรงเรียนนะฮะ ตรงนี้มีอะไรทรูก็มานะครับทรูจะควบรวมกับดีแท็แล้วนะ
ย้ายค่ายได้นะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมได้นะ
เสกให้ ท่านยอมปลุกเสกให้อยู่ข้างใน ข้อความนฟ้าติดใต้เตากระลงจะทาคนละแบงคนละใบคนละใบคนละแบงคนละแบงคนละใบ ตามกำลังศรัทธาของเราแบงเขียวแบงแดง
ตอนนี้เราจะเดินไปไหนครับ
ไป อะไรอ่ะ ริมคลอง
ริมคลองนะครับ
พระพิมล
คลองพระวิมลตรงนี้เป็นด้านหลังวัดละหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระดับน้ำตอนนี้เป็นยังไงสามารถเดินกันได้หรือไม่นะฮะ แต่น้ำเริ่มลดหน่อยแล้วนะครับ โอ้ป้าตอนนี้น้ำยังปริ่มเลยนะครับ
ระวัง กลางครับ
น้ำปริ่มเลยนะครับแสดงว่าตอนนั้นที่น้ำขึ้นเยอะกว่านี้เนี่ย ก็กั้นกันอยู่นะครับดูระดับน้ำนะครับ
โอ้เรือนะ
ระดับน้ำก็ปริ่ม
อ๋อน้ำ สูงกว่าข้างใน
สูงกว่าข้างในครับถ้าไม่กั้น น้ำเต็มตลิ่งจริง เลยตลิ่งต้องกั้นอยู่นะครับตอนนี้ นี่นะครับบรรยากาศ ปลาบึกไปไหนหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยพระจันทร์ กลมโตนะ
เนี่ยจะทำเขื่อนมาเนี่ย
เขื่อนอะไร
กันไอ้ทำ
มีอยู่แล้วไม่เหรอแสดงว่านั่นเป็นระดับน้ำที่ตอนนั้นสูงขึ้นเนาะ
เนี่ยลดลงไป
ลด
20 กว่าเซน
ลงไปที่20 กว่าเซนแล้วตอนนั้นนะ
เนี่ยแสดงว่าเนี่ย ทำเขื่อนกั้น แล้วก็ทำทางเดินฟุตบาท
ก็ยังมีคนพาลูกพาหลานมา ลอยกระทงกันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกจุดหนึ่งตรงโป๊ะนะครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยว
แสดงว่าสูบน้ำนะข้างในเนี่ย
ป๊าจะพาเดินไปดูอีกจุดหนึ่งตรงโป๊ะนะครับอีกฝั่งนู้นนะครับ ว่าบรรยากาศตรงนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ตามกันไปเลยครับ ตอนที่น้ำยังไม่เยอะตรงนี้เราก็ชอบมานะ ตรงนี้เนี่ยถ้าน้ำมีปลา สวายดิ ตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะจำกัดคนลงโป๊ะนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับท่านที่มาลอยกระทง ถ่ายรูปก่อนลอยกระทงขอเชิญโต๊ะนี้เลยนะครับเพื่อลดความแออัดนะครับ เรามาให้อาหารปลา มาถ่ายรูปโต๊ะนี้เลยนะครับแล้วก็
คนเยอะอยู่นะ
โต๊ะหนึ่งเพื่อลดความแออัดนะครับ
ข้ามมาแค่นี้ก็พอแล้วนะปา
ท่านจะให้อาหาร
เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับ
เข้ามาก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ
ผม
ถ่ายรูปก่อนลอยกระทง เดินเข้ามาโป๊ะนี้เลย เพื่อลดความแออัดนะครับท่านขอความร่วมมือนะครับ
โอ้ ไม่เจอปลาเลยนะปลานอนหมดแล้วนะ
ปลาต้องตอนเช้า
เรากลับกันเถอะครับ ไม่มีอะไรนะครับมาดูบรรยากาศ เนี่ย
ถ้าให้อาหารมีปลา
ตัวเล็กพี่เท้าเลยตัวเล็ก จะเข้าที่ซ้ายครับ จะเข้าที่ซ้ายครับ จะเดินออกที่
ก็หมดแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยป้าทักทาย bye bye คอนโดหน่อยครับ bye bye
โชคดีวันลอยกระทง